ดูการเมืองท้องถิ่นที่ยังคงร้อนแรงอยู่คุณถึงแม้ว่าจะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตามนะคะบางพื้นที่ค่ะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงคะแนนเสียงแต่ว่าที่อบต.บ้านขามคุณผู้ชมเริ่มที่จะมีปัญหา
ครับอืม ครับ
เพราะว่ามีผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นออกมาร้องเรียนกกต.ค่ะให้ตรวจสอบป้ายหาเสียงผู้สมัครนายกอบต.บ้านขามอีกหมายเลขหนึ่งนะคะคุณผู้ชมหลังจากพบว่ามีการนำภาพบุคคลภายนอกเป็นทีมงานผู้บริหารมาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
ครับ
ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นหรือกกต.ขอนแก่นค่ะพันจ่าอากาศเอกชัยณรงค์กันหาผู้รับสมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเดินทางเข้าพบนายกิติคุณโยธาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นเพื่อติดตามความคืบหน้านะคะในกรณีที่ตนเองได้ยื่นเรื่องขอให้กกต.ขอนแก่นตรวจสอบกรณีที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามอำเภอน้ำพองซึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสอง
ครับ
กระทำการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติและระเบียบการเลือกตั้งโดยการจัดทำแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งก็มีการนำภาพบุคคลอื่นเพื่อมาหาเสียงเลือกตั้งทีมงานผู้บริหารเป็นบุคคลภายนอกไม่ได้อยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันที่มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งก็ขัดต่อมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะก็คือการสร้างความเสมอภาคของผู้สมัครรับเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นไม่ให้มีการใช้อิทธิพลมาสร้างความได้เปรียบให้กับผู้สมัครที่เป็นคุณหรือว่าเป็นโทษแก่ผู้สมัครรวมทั้งกรณีทีมงานผู้บริหารด้วยนะคะ
ครับ
โดยพันจ่าอากาศเอกชัยณรงค์กันหาผู้รับสมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.บ้านขามบอกนะคะว่าการมายื่นเรื่องตรวจสอบดังกล่าวก็เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการจัดการเลือกตั้งด้วยซ้ำ
อืม
เนื่องจากว่าตนมองว่าการจัดทำป้ายหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งไม่ถูกต้องตามระเบียบ
ครับ
โดยผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นได้มีการจัดทำป้ายสมาชิกสภาท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขามหมู่สี่
ครับ
และก็ขึ้นป้ายกับผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกอบต.บ้านขามหมายเลขสองรวมกันแล้วคือมันเกินจำนวนที่มีการต้องหาเสียง
อืม
ซึ่งขัดต่อมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือว่าผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
หลังจากที่ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนนะคะในการตรวจสอบกรณีดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการเลือกตั้งด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ครับ
ผมอยากให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ ในการลงสมัครเลือกตั้งรับตั้งของทุกคนนะครับที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้หรือต่อไปข้างหน้าเนี่ยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันคือส่วนนายกอบตเนี่ยมีคนหนึ่งรองหนึ่งรองสองแล้วก็เลขาหรือเฉพาะนายกคนเดียวก็ได้แล้วคนที่มาขึ้นเพิ่มเนี่ย มาขึ้นในฐานะอะไรบางทีมันจะกลายเป็นเรื่องที่มัน มันทำให้ป้ายหรือระเบียบต่างๆเนี่ย มันมั่วไปกันไหม สมมติว่าผมก็มีพรรคพวกเหมือนกันเนาะ ก็เอาคนอื่นมาขึ้นด้วยหลายคนอย่างนี้ ไม่รู้ผู้สมัครไม่รู้ใคร นะครับผมอยากให้มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศว่า สิ่งที่ผมร้องเรียนเนี่ย ให้ทุกคนที่จะเล่นการเมือง ต่อไปข้างหน้าเนี่ย นะครับ ให้รู้ว่าระเบียบมันเป็นแบบนี้มันขึ้นได้ อย่างใครรู้จักศิลปินก็ศิลปินมาขึ้นผมรู้จักนักกีฬาก็นักกีฬามาขึ้น ใช่ไหมครับนักกีฬาดังๆก็มาขึ้นได้อย่างนี้ แล้วมันมันจะดูดีไหมเหมาะสมไหม
ทางด้านนายกิติคุณสิริโยธาผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดขอนแก่นท่านก็ได้บอกนะครับว่าในกรณีผู้สมัครนำรูปภาพบุคคลอื่นหรือว่าบุคคลที่อยู่ในพรรคการเมืองมาใช้ในการเลือกตั้งจะต้องได้รับการยินยอมจากเจ้าของภาพและก็สามารถนำผู้ที่สมัครเลือกตั้งเขตเดียวกันมาช่วยหาเสียงได้เช่นกันแต่ต้องได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นต้องได้รับการยินยอมจากบุคคลนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นกรณีของผู้ลงสมัครนายกกับสมาชิกอบต.ก็ต้องดูในข้อเท็จจริงว่าในการหาเสียงนั้นการเลือกตั้งบริสุทธิ์หรือว่ายุติธรรมหรือไม่
อืม
ซึ่งในสำนวนที่มีการได้ยื่นคำร้องไว้นะครับก็ได้ส่งให้ทางสำนักงานกกต.ส่วนกลางได้ตรวจสอบซึ่งก็ต้องรอดูนะครับคุณผู้ชมว่ากกต.จะมีคำสั่งอย่างไรต่อไปนะครับ
ค่ะ